ครัวยายเปล่งพุทธมณฑลหมู่บ้านผาสุกขาใหญ่มาก โอ้โหดูเจ้าพระคุณเอ้ยมึงดู
โอ้ย พวก
นี่ แล้วอยากให้ดู
แล้วจะเอาเข้าไปยังไงอ่ะ
นี่ไงกัดก่อน
หม่อมกินกระดาษไปด้วย
แล้วก็เข้าแบบอ้าว ที่กินมาเนี่ยอร่อยหมดเลย อันนี้พูดจริงๆจากใจเลยผมว่าโอกาสได้ป้ายร้านเด็ดถนัดแดกสูงมากๆเพราะผมชอบเยอะมาก วันนี้จะพามาดูบรรยากาศแบบคลอง ที่ซอย บรมราชชนนี 101 เป็นร้านลับหรือเปล่า
ค่ะ
มันเป็นร้านที่อยู่ในหมู่บ้าน ถามว่าลับไหมมันก็ระหว่างทางที่เข้ามาเนี่ยหมู่บ้านผาสุกเนี่ยในซอย 101 เลยเนี่ยบรมเนี่ยก็ต้องแลกบัตรก่อน คือร้านเนี่ยเขาอยู่ในหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนที่แบบว่าก็เป็นชุมชนที่เก่าแก่แล้วกันนะฮะ บรรยากาศก็เป็นอย่างเงี้ยคลองก็น้ำ ก็ไม่เหม็นอ่ะ ก็มีบรรยากาศนะ ก็มีการใช้เรือในลำคลองด้วย
อ๋อใช่
นะ โอ้โห บรรยากาศร้านนี้ต้องบอกว่า เรียกว่าเป็นร้านแบบสไตล์ local แต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านแล้วกัน ครัวยายเต่ง
ครัวยายเป่ง
อ๋อ
ยายเป่งที่ไหน
<laughs> ครัวยายเป่ง เดี๋ยวมาเจอนี่รุ่นที่เป็น เจ้าของร้านรุ่นไหนเนี่ย รุ่นไหน
สวัสดี
สวัสดี
พี่
ครับหม่อมสวัสดี
ค่ะสวัสดี
แมน
ครับ
ค่ะพี่แมน
รุ่นไหนรุ่นไหนเราอะ
รุ่นที่สองครับผม
รุ่นที่สอง
รุ่นสอง
รุ่นที่สองนี่เคยตีใครมั่ง
เยอะเยอะเยอะสมัยช่างกลครับผม
อะ ไอ้ช่างกลป่ะเนี่ย ต้องมีเนี่ยหน้าตาอย่างงี้นี่
ว่าเหรอ
รุ่นเดียวกัน
ครับ
นะ พี่แมนนี่รุ่นสอง
ครับผม
ครัวยายเป่งทำไมมาเปิดในหมู่บ้านอ่ะ
ก็เป็นพื้นที่ดั้งเดิมของเราไง
ก็เปิดนี่เลยกี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
ใช่ครับ เกือบ30 ปีแล้ว
30 ปี
อืม
แล้วยายอยู่ไหนยายอยู่ไหน
ยายเสียแล้วอ่ะตอนนี้พูดไม่ได้อย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวน้ำตาไหล
อ๋ อเหรออ๋อยายเสียไปแล้วนานยังฮะ
ก็ ตั้งแต่553
ยายนี่เป็นยายหรือว่าเป็นคุณแม่
เป็นยายเป็นยาย
เป็นยายผมเห็นแนวอาหารแล้วก็เป็นแบบพื้นบ้านนะ
พื้นบ้านพื้นบ้านนะครับ
ปลาช่อนโฮกคือ
ใช่ครับใช่ครับ
มีกุ้งเผาก็มีแล้วก็มีอะไร แบบ
พวกขาหมูปลา
ขาหมู
ขาหมูมันโถก็มีคือมันมีตั้งแต่เหลาภัตตาคารยันพื้นบ้านยันอาหารป่าก็มีหมด
ดุกฟูผัดที่ ใช่ครับ ก็ เริ่มประยุกต์เข้ามาครับ
มีหลากหลาย
ใช่ครับ
สมัยก่อนเลยยายเนี่ยดังจากอะไรเมนูอะไร
ยายเป็นคนนี่ไงทำกับข้าวตามงาน
อ๋อทำงานเวลามีงานบุญงานอะไรเงี้ยเหรออ๋อก็อยู่ในหมู่บ้านผาสุกเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหบรรยากาศร้านนี่คือตรงนี้ก็ยังแบบดูแบบเป็นสไตล์แบบบ้านๆนะแต่ว่าข้างขวาผมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวตามมาดูอ่ะพี่แมนพาทัวร์หน่อย
เชิญครับเชิญครับ
เอาเลยครับไปเลย นี่บรรยากาศได้บรรยากาศต้องอย่างนี้เป็นศาลาแบบสังกะสี โบราณเอ๊ะตอนแรกเปิดร้านนี่เป็นแบบนี้ตรงนี้หรือว่าตรงนู้น
เป็นพื้นหินกรวดครับผมตรงนี้
อ๋อก็เปิดตรงนี้
ใช่ครับ
ครัวก็อยู่ตรงนี้
ใช่ครับก็อย่างนี้เหมือนเดิมหมดเลยสภาพเดิมหมดเลย
อันนี้คือขยายใหม่เหรอ
เหมือนเดิมครับที่เดิมเลย
อ๋อเหมือนเดิมก็คือตรงนี้เลยบรรยากาศนี้ริมคลองเขาเรียกคลองอะไรเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ ของมันใส่ครับ
ที่ร้านนี่มาต้องกินเมนูอะไรพี่แมน
ปลาดุกฟูผัดขี้เมา
ปลาดุกฟู
ปลาช่อนโฮคือ ขาหมู
ขาหมูมันโถ
ขาหมูทอดขาหมูมันโถ
ขาหมูทอดขาหมูมันโถแล้วก็มีกี่อย่างวันนี้เต็ม
เอาลงมา12อย่าง
โอ้พี่แมนครับมา2 คนนะ
<laughs>
ทีมงานอีก 3-4 คนเองนะครับพี่
อ่าลอง
12 เลยนะ
กับข้าวมันจานไม่ใหญ่ใช่ไหมเล็กๆเล็กๆกินสบายๆครับผม <laughs> 10:30ถึง2
ไม่ใหญ่อ๋อเบาๆนะ โอ้แล้วเปิดกี่โมงร้านเปิดกี่โมง
ทุ่ม
อ๋อปิดทุกวันจันทร์
ครับผม
ก็เข้ามาก็บอกยามได้เลย
อ่าครับ
นะ นี่หมู่บ้านนี้ต้องบอกว่าเป็น30 ปีที่แบบว่าไม่ค่อยได้เปิดตัวเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้รายการหม่อมถนัดแดกเนี่ยต้องลองเพราะว่าเป็นร้านที่แบบว่าต้องเรียกว่าร้านลับเลยก็ได้
ครับ
คือไม่ได้เข้าออกง่าย ต้องแลกบัตร
ต้องแลกบัตรครับผม
ต้องแลกบัตร
แล้วเมื่อกี้ผมแกล้งลุงผมเอายาทำใจแลกลุงเขาบอกว่าไม่ได้ครับนายต้องใช้บัตรประชาชนกับสำเนาใบขับขี่
บัตรประชาชนนะครับ
ใช่เท่านั้น
แสดงว่าแกยังไม่หลงเอาใช้ได้อยู่ใช้ได้
ไม่หลุดไม่หลุด
ครับ
อยู่เอามาแดกกันเลยเข้าครัวไปก่อนแล้วรอสั่งแดก
ครับ
โหต้องบอกว่าอาหารแนะนำเมนูแนะนำที่นี่นี่เป็นเมนูที่ผมอยากแดกมากที่สุดเลยก็คือปลาช่อนโฮกฮือใช่ไหมพี่แมน
ใช่ครับใช่
อันนี้เป็นคุณยายเป็นคนคิด
ครับผม
ต้องบอกว่าปลาช่อนโฮกฮือเนี่ยมันเป็นเมนูโบราณนะมันก็คือการทำคล้ายๆกับแป๊ะซะที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นพวกแป๊ะซะพวกแกงส้มหรืออะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนเอาต้มข่าไก่อะมาใช้กับปลาช่อนทอดแล้วก็เอามาทำใส่ในจานแป๊ะซะเนี่ยเป็นเมนูที่น่าแดกมาก นี่ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
250ครับ
250 บาท เดี๋ยวขออนุญาต เอาเนื้อมันออกมาก่อน กับน้ำมัน โอ้ นี่ฮะโอ้ร้อนเดือดเดือดเลยแดกเลยดีกว่า
ร้อน ร้อน
ลืม ทำมั่งอ่ะ มา
น้ำเดือดซะขนาดนี้
ร้อน บ้าป่ะไม่ร้อนอ่ะ
ฉันอ๋อ
ร้านนี้เขาใช้ถ่านนะ เขาไม่ใช้แอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ด้วยเนี่ยนี่ก็น่ากินอ่ะอะไรนะพี่
ซุปเปอร์คากิครับ
ซุปเปอร์คาเกะมาเป็นหม้อแม่นาคเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็นั้นเป็น
ซุปเปอร์ลูกทุ่ง
ซุปเปอร์ตุ้งคุณต้อยชอบเขาชอบกินตีน
เธอก็ชอบกิน
มันไม่ฉันชอบ
นี่ไงตีนหมู
เธอ
ตีนไก่
ดีมากอันนี้อะไรพี่แมน
ผัดเผ็ดตะภาพครับ
ตะภาพใส่ตะลิงปิงนี่
โอ้ทำไมถึงใส่ตะลิงปิงคะ
ตะภาพ
เป็นสูตรของแถวนี้หายากแล้วครับตะ
จิ้มพริกเกลือ
ตะลิงปิงก็ต้องปลูกเองนะ
ลิงปิง ใช่ครับ
มันก็จะเปรี้ยวปี๊ดเลย
โอ เราไม่เคย
ตะลิงปิง
เห็นนะใส่แกง
ลองสิลองสิผัดเผ็ดนี่พริกแกงเขาก็นี่ฉันก็อยากกินอันนี้อ่ะคืออยากกินไปหมดเลยอยากแดกไปหมดเลยอันนี้เป็นเนื้ออะไรนะพี่แมนฮะ
นั้น
ผัดเผ็ดเนื้อพริกเขียวครับ
ผัดเผ็ดเนื้อพริกเขียวนี่ก็120 บาท
ครับผม
แล้วก็ มีอะไรมาอีกแล้วโอ้โหตายห่าแล้ว
โอ้โห
ขาหมูมันโถ
โอ้ยขาหมูนี่กี่โลเนี่ย
โล2โล3ครับ
โอ้ยนี่ต้องกินกี่คนเนี่ย
<laughs> กินได้4-5 คนนะฮะ
โอ้ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
ชุดนี้380ครับ
โอ้โหขาหมูใหญ่มากมีมันโถให้อีกสุดยอดเลยแล้วนี่อะไรฮะเนี่ยไข่เจียว
ไข่เจียวตำลึงครับ
ทำไมอ่ะ
มันตำลึงเราไม่รู้จะไปทำอะไรก็เลยเอามาหยำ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 
ตำลึงเยอะ
ทอดเออเด็กกินได้อยู่ครับอร่อยดี
คิดงี้เองเลย
ตำลึงเยอะ
คิดง่ายดีนะไม่รู้ทำอะไร
ครับ
ไม่เอาไปต้มตำลึงอะไรเงี้ยไม่มี
มันเบื่อแล้วครับอันนั้น
เบื่อแล้วนะ
อืม
งกตำลึงหมูสับ
อันนี้ อันนี้อะไรคะ
ปลาดุกฟูผัดขี้เมากะเพรากรอบครับ
โอ้โห
เรียกง่ายๆฟูเมาฟูเมา
ฟูเมาฟูเมา
นี่อร่อยนี่อร่อย นี่เนื้อเขียวหวานผมชอบพริกเขียวหวานอยู่แล้ว โอ้โห
อืมอันนี้กบ
ไม่ผิดหวังร้านครัวยายเปล่งนี่อร่อยมาก
เหรอ
เฮ้ย
เออมาอีกแล้ว
อะไรมาเนี่ยบ้าเปล่าเนี่ยพี่แมน
ขาหมูทอด
โอ้ตายแล้วนี่ไม่ใช่สไตล์เยอรมันใช่ไหมนี่สไตล์เราทำเอง
อ่า ทำเองครับผม
ไหนลองเอาตะภาพมากินหน่อยได้
กินตะลิงปิงไปก่อน
ไม่กิน
มันต้องกินคู่กันไม่งั้น
ฉันไม่กิน
พี่เขาจะแกงใส่มาทำไม
ก็มันเดี๋ยวมันรสชาติมันออกใน
มันต้องกินคู่กันใช่ไหม
ใช่ครับ
จาน
คะน่ะเห็นไหมอ้าว
ใช่ครับ หม่อมต้องลองครับหม่อมดื้ออย่างเงี้ย
เออ ผมดื้อ
ไม่ใช่ผมไม่ชอบกินเปรี้ยว
ก็พี่เขาแกงคู่กันเธอก็ต้องลองรสชาติจะได้บอกคุณผู้ชมถูกตะภาพตะลิงปิงน้ำลายแตก <laughs> น้ำลายแตก
กูรู้เลยว่าแม่งเปรี้ยวมาก รู้เลยอันนี้ไม่ต่างกับมะยมเดือดเลยอ่ะเอา พริกแกงดีนะ ชอบพริกแกงอร่อยอร่อย ริงปิงก็ไม่ได้เปรี้ยวถึงขนาดเปรี้ยวจัดมากมีให้เคี้ยวแบบเปรี้ยวค่อยๆมารสชาติเปรี้ยวมันจะค่อยๆมาอร่อย
เหรอ
อร่อยเลย ผมชอบเนื้อเขียวหวานเนื้ออร่อย
อืม เออ
อร่อยนะ จะเอานี่มาให้หน่อย
อันนี้เราลองแล้ว กรอบอะไรนะ
ฟูเมาครับฟูเมา
ฟูเมาฟูเมา
ชอบ
เหรอ
พริกแกงเขียวหวานอยู่แล้ว อันนี้ก็อร่อย
อืม
อร่อยหลายอย่างเลย
ตัดกัน
ที่กินมาเนี่ยอร่อยหมดเลย อันนี้พูดจริงๆจากใจเลยอร่อยหมดเลยมีที่ยังไม่ได้กินเนี่ยนั่นไงนั่นน่ะนั่นน่ะ
วาย
นั่นไงนั่นน่ะเอากล้องซูมเข้าไปที่นั่นน่ะ
อันนั้น
นั่นน่ะที่ยังไม่ได้แดกเนี่ย
อันนั้นเราจะไม่จับเขามาใช่ไหม
จับไม่ได้เขาเป็นสัตว์สงวนแต่ไม่รู้ว่าเขามีประโยชน์อะไรเราก็ไม่รู้ <laughs> แต่เห็นไม่ทุกที่เลย อืม เอ้ยนี่ก็อร่อย
อืมกรอบ
โอ้โห ครัวยายเปล่งบรม101
ๆเปล่งประกายจริง
อร่อยจริงๆอร่อยแบบว่า คืออยู่ใกล้ๆกรุงเทพด้วยอ่ะออกมาหน่อยเดียว
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่มันอยู่ใกล้อะไรนะแถวเนี้ย
ใช่ครับ โรงพยาบาลธนบุรี2ครับ
วงวางก็ปากทางเข้า
อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าครับ
ๆถ้ามาเธอต้องกินอันนี้
จะกินตีนจะไม่ให้กินสักทีอ่ะ
ห้ามพลาด
ต้องลองครับ
ไหนไม่ลอง ยังไม่ไปถึงขาหมูเลยนะ
หม่อมต้องลองครับ
อร่อยอ่ะอร่อยอร่อยจริง บ้าเปล่า อะไรอีกอ่ะ
แกล้งเขาแกล้งเรา
พี่แมน
ครับโอ้โห
พี่แมนเขาแกล้งเรา
ไหนๆหม่อมมาทีเหมือนญาติมาบ้านครับ
เหมือนญาติมาบ้าน
เฮ้ย กุ้งเผาอีกแกจะขายกี่อย่างเนี่ย ฮะพี่แมนมีเกิน100ป่ะ
ครับ ประมาณนั้นนะครับ
นั่นน่ะผมดูแล้วเนี่ยในเมนูเขานี่เกิน100โอ้โหอย่างนี้ นี่โลนึง
700
โล700กี่ตัวกี่ตัว
ครับ ก็ประมาณ12 ถึง 14ตัวครับ
มันก็ใหญ่อยู่นะอุ้ย
โอ้นั่นอันนี้น่าจะเปื่อยยุ่ยเลยเนี่ย
กูไม่น่าแดกข้าวเช้ามาเลยห่า เดี๋ยวต้องมาซ้ำอีกร้านนี้บอกเลยว่า ผมจะมาซ้ำแน่นอน ผมจะมาเป็นส่วนตัวด้วย
แต่ว่า พี่ก็บอกว่าจานเล็กๆนะตอนแรกอะ
กับข้าวมันจานไม่ใหญ่ไหม
อ๋อเบาๆนะ
กินสบายสบาย
อันนี้เล็กของพี่เขาแล้วนะ
อ๋อ
นี่ถือว่าครั้งแรกวันนี้โคตรประทับใจเลยนะครัวยายเปล่งเนี่ย นะเดี๋ยวถ้ามีครั้งสองครั้งสามนี่มาส่วนตัวนี่ต้องมอบกรอบแล้วกรอบแล้วนี่ร้านนี้นี่
โอ้โห ขอบคุณมากครับหม่อม
จริงๆเดี๋ยวขออีก2 ครั้งนะพี่นะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวขอครั้งนี้นี่คือชอบเลยประทับใจมาก
ลองอันนี้แล้วยัง
เดี๋ยวใจเย็นๆ
<laughs> อยากให้เราลองก่อนเราก็จะได้กินตาม
เอ้าทำไมอ่ะ
แต่เราอยากกินไข่เจียว
นี่เธอลองอันนี้นี่นี่อร่อย
เราชอบไข่เจียวเราชอบทุกเมนู
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูแนะนำหมดเลยใช่ไหมพี่
อันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบ
ใช่ครับ
ทุกร้านก็จะมีเมนูแนะนำถ้าเป็นผมอะผมไปไหนเนี่ยผมไม่รู้จักร้านผมไม่เคยเข้าไม่เคยไปเนี่ยผมจะเอาแนะนำก่อน
ใช่ครับ
เพราะว่าร้านเขาแนะนำเองอะถ้าร้านแนะนำเองแม่งไม่ได้นี่ก็แสดงว่า มีปัญหานะ
อย่างผัดเผ็ดไข่อ่อนบางทีก็ไม่ขาดตลาดเหมือนกันนะครับหายาก
ทำไมอะ
อืม
เขามันได้น้อยได้จำนวนน้อยครับ
อันนี้เป็นไข่เหี้ยเหรอพี่ มันหายากนะอ๋อไข่ไก่นะนึกว่า
<laughs> ไข่ไก่ครับไข่ไก่
<laughs> ลอยไอ้ยังวะไอ้เหี้ย
อันนั้น
ไอ้เหี้ยไอ้ยัง
พี่ใส่มะเขือเทศด้วยใช่ไหมคะ
นี่
มะเขือเทศแล้วก็มะเขือพวงครับผม
หืม
โอ้อันนี้ผัดแบบไอ้นี่เลยนะพวกผัดเผ็ดเป็ดย่างอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
เหรอ
นะนี่มีมะเขือเทศด้วยอ้าวพนมมือพนมมือ
ใช่
อาทินาทานาเว
<laughs> อ้าวด้วยด้วย
ไปกินข้าวกินข้าวไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวหลวงพี่ มาทำไรศึกนานแล้วเหรอ คนชอบไข่ดันอ่ะรู้จักไข่ดันไหม <laughs> เธอน่ะจริงๆอายุเยอะนะแต่เธอมาทำแอปทำอายุน้อยทำไม่รู้เรื่องพวกนี้
อะไรเหรอ
จะดัดเสียงทำไมอ่ะ พระเจ้าพระคุณเอ้ยเดี๋ยวขอแดกส้นตีนหน่อยน้ำเขานี่แบบนี่นะไม่ได้ใสจ๋องเลยนะเนี่ยนี่แบบมีความข้นเลยนะ
อืม
โอ้ดีจังเลยแฮะ
เป็นไง
ดี
อ้าวตักได้
น้ำเดียวกันป่ะพี่
คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันใช่ไหมแต่ว่าเปลี่ย
ต่อยอดมาครับ
นวัตถุดิบเป็นคากินะครับเป็นต้มแบบสไตล์ซุปเปอร์ตีนทั้งสองตีนเลยก็ตีนหมูตีนไก่
ใช่ครับ
มีตีนอะไรอีกไหมครับพี่
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วฮะมีตีนหมูตีนไก่เอาตีนงัวไงไม่มีเหรอ
ไม่ยังไม่ได้ลองทำครับ
ไม่มีนะ งัวมันจะมีแต่มันไม่มีเนื้อไงตีนงัวมันจะมีแต่หนัง
อืม
กับเอ็น นี่เพราะฉะนั้นตีนหมูก็ยังมีเนื้อให้กินบ้าง นี่ก็ต้นตีนนะ <laughs> นี่ก็ตีนหมูนะ เอาลอง ชอบใช่ไหม ต้นตีนอ่ะ
น้ำกลมกล่อมดิ
เอาละกูจะรอกขาโอ้โห <laughs> จะจวกช่วงไหนก่อนดีวะ นี่มีคะน้าด้วย
อืม
พี่แมนผมเริ่มต้นลำบากอ่ะ คืออันนี้ก็ คืออยากกลับไปกินอีกนะ
ใช่
ครับผม
แต่ด้วยหน้าที่เนี่ย มันต้องแดกทุกอันเนี่ยเหมือนเวลาตอนบวชเป็นพระเนี่ยนะเวลาโยมเขาใส่บาตรใส่อะไรมาเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้อง
<laughs>
อ๋อต้องตักทุกอัน
ทุกเมนู ไม่งั้นโยมมองหน้านะทำไมไม่แดกของกู
ใช่ครับใช่ครับ
เอาฉัน
อ๋อฉันโอเคมาแล้วไม่ลองไม่ได้เพราะว่าพี่แมนแนะนำทั้งทีนี่คือเมนูแนะนำของร้านครัวยายเปงเลยโอ้ย
ทำไมไม่ฉัน
ขาใหญ่มาก โอ้โหดูเจ้าพระคุณเอ้ยมึงดู
ว้าว โคตรสะใจเลย
ดู ดูฮะ นี่แค่นี้นะผมไม่ได้ลงแรงเลยนะฮะนี่หลุดเลยนะฮะ
ร้อน
หลุดเลยมามีน้ำจิ้มราดอีกเดี๋ยวลองเอาแบบว่าไม่ต้องราดก่อน เอามา ซดเลย จริงๆมันสุดนานแล้วล่ะนี่แกล้งมันสุดปอดไปเลย
เป็นไง
ผมว่านะต้องกินคู่กันกับที่พี่แมนบอกเพราะว่าเขาไม่ได้ให้รสหวานหรือรสเค็มมามากรสกลางๆแต่ ดูน้ำจิ้มนี่ผมว่าต้องมีรสชาตินี่มันอยู่ตรงนี้แล้วแต่คนชอบคืออันนี้รสชาติแบบผู้สูงอายุกินได้สบายแต่ของเราเนี่ยมันวัยรุ่นรุ่นใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
นี่ แล้วอยากให้ดู
แล้วจะเอาเข้าไปยังไงอ่ะ
นี่ไงตัดก่อน
ผมกินกระดาษไปด้วย
แล้วก็เข้าแบบอ้าว
เดี๋ยวนี้กินกระดาษแล้ว
เอาไป ไม่มีอะไรให้แดกแล้ว <laughs> จริง ไก่นี่รสชาติเปลี่ยนเลย
ชูขึ้นมาเลย
อร่อยเลย มันเข้ากันกับมันโถอ่ะขาหมูอ่ะ
เข้ากันกับมันโทขาหมูอ่ะ
ต้องแปลหน่อยเราเต็มปากก็มีล่ามแปล หน่อยจะเป็นโซ่แล้วนะเอาไว้ล่ามมา
ใช่ไม่ให้ออกไปไหนดื้อนัก พักนี้ไปกับทีมงานช่างพงช่างภาพเนี่ย
อ้าว
เอาละมึง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาอีกคำหนึ่ง อร่อย
ขาหมูกับน้ำจิ้มแล้วก็หมั่นโถตามเข้ากัน
เข้ากันอันนี้ฉันชอบว่ะ
ชอบเลยเหรอ
โอ้โหจะอิ่มแล้วเนี่ยจริงๆใจนะ อยากกินต่อหลายอย่างเลยอ่ะ เมื่อเช้ากูไม่น่าแดกข้าวเช้าเลยให้ตายเถอะ คราวหน้าเปิดกี่โมงนะพี่
10:30ครับ
มา
ก็อันนี้เธอบอกว่าเธอจะมาชิมชิมเฉยๆไง
ก็ไม่รู้อ่ะว่าจะอร่อยขนาดนี้อ่ะ
ฉันไม่เห็นเธอจะชิมเลยเนี่ย
โอ้หกอีก
ไปจัดไปอีกคำนึง อืม โอ้โหแล้วดูพี่เขาตัก
แล้วก็น้ำจิ้มสองตัวนี้ครับผม
ตักตักชิม เขาแกล้งหรือเปล่า
อันนี้ดีกว่า
เอาวะนี่ได้หนังเว้ยอันนี้ได้หนัง อร่อย
ครับ
น้ำจิ้มเขาเด็ดมากคือแต่ละตัวเนี่ยต้องเป็นของมันอ่ะไปเลย
แต่ละตัว น้ำจิ้มมันต้องเป็นของมัน
ใช่เดี๋ยวลองอันนี้หน่อยสิ แต่อันนี้ได้ดีว่ะอันนี้ออกหวานหวานเด็กๆป่ะพี่
ครับผม
โอ้โหอิ่มอ่ะเสียดาย อืม เลย
หนูขอลองขาหมูอันนี้หน่อย
เห็นไหม
พี่ตักให้หนู
วันนี้เป็นวันที่ทีมงานเรายิ้มมาก
เพราะว่า
เพราะว่าเราแดกไม่หมดเยอะ
<laughs>
กุ้งไม่แตะเลย พอจะไปถึงกุ้งไม่ไหวแล้ว ฉันกิน นี่จริงๆอิ่มแล้วนะแต่ว่าอยากกินอีก โอ้ยร้านนี้ไม่ธรรมดาครับอยู่ใกล้กรุงเทพแล้วรสชาติแบบนี้นี่แม่งโคตรคือต้องบอกเลยว่าสไตล์พื้นบ้านแบบภูทรเลยอ่ะคือจะได้กินรสชาติอย่างนี้นี่คือต้องเดินทางไกลหน่อยแต่ว่าที่นี่ใกล้ๆนิดเดียวใกล้กรุงเทพมากอันนี้เป็นเขต
อืม
กรุงเทพครับกรุงเทพ
เอาเป็นกรุงเทพเหรอ
เขตทวีวัฒนาครับ
อ๋อเหรออ้าวนี่เป็นกรุงเทพเหรอวะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย เฮ้ยต้อย
ชานเมืองไหม
ปริมณฑลพวกเด็กปริมณฑล
ปริมณฑล
อ๋อ ตอนไหนมาที่คนเยอะสุด
ช่วงเที่ยงกับช่วงเย็นถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ก็เยอะครับ
ต่อคิว
ครับ
จอดรถได้กี่คัน
ก็จอดได้เรื่อยๆ
เต็มหมู่บ้านเลยนะ
ทั้งหมู่บ้านครับผม
อย่าไปจอดหน้าบ้านใครเขาล่ะ
เออเดี๋ยวเขาออกไม่ได้
ริมถนนเนี่ยได้เลยถนนหลักเนี่ย บอกลุงเขาหน่อยครัวยายเปล่ง ให้เข้าสบาย พี่แมน
ครับ
อร่อยมากครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยอด
เดี๋ยวต้องมาอีก
หม่อมไม่ลองกุ้งน้ำจิ้มกุ้งนี่อีกนิดสักนิด
อ้าวดูเฮ้ยแกะเฉยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ได้พูดเลยว่าจะเอาอะ โอ้โหไม่แตกเลยไหมเฮีย
หม่อมครับหม่อมครับโทษครับ
หูแตกไปแล้วคนฟัง
เอาน้ำจิ้มมาซีฟู้ดลองหน่อย
ไม่
ครัวยายเปล่ง
อืม
โอ้โห แซ่บมาก
ไงล่ะ
แซ่บมากเธอชอบ
กุ้ง กุ้งดีไหม
เปรี้ยว
เหรอ
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดตามมาเลยสี่รส
เดี๋ยวผมแกะให้ลองครับ
ได้ค่ะ
เอา2ตัวพี่เมียผมกินตัวเดียวไม่ได้
ครับผม
ต้อง
พี่
ครับผม
กินพร้อมกัน2 ตัว
อย่ามาแกล้งฉัน
ครับผมครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนดูเขาอยากดูเอาปิดคลิปหน่อย
โอ้
เอาเป็นภาพปิดคลิปโน่น
สองตัวเลยเหรอ
ทวินแคมเทอร์โบ เอาไป นั่นต้องอย่างนั้นนี่สอนกับมือ
อ๋อจ้วงจ้วง
จ้วงนั่นนะแล้วก็
จ้วงนี้นะ
งาบเข้าให้ เอาคำเดียวสั้นๆแต่มีความหมาย เห็นไหมทำได้ เป็นไงน้ำจิ้มเป็นไงสี่รสไหม
เออ
อ้าวฉันบอกแล้วสี่รสไม่ใช่สามรสน้อยๆไปนี่สี่รสนะครับมาครบเลยจริงๆสุดยอดมากอะไรอะไรอะไร
อืม เออ
เจ้าอีก คราวนี้3ตัวพร้อมกันเลยครับพี่ ทำไม
พอปะ
อร่อยนะน้ำจิ้มอร่อยมากซีฟู้ดอร่อยมากเอาไปแล้วครับเอาครัวยายเปล่งพุทธมณฑล101
อร่อยอร่อยอร่อย
ครับ
หมู่บ้านผาสุกโอ้ยปกติผมจำชื่อร้านอะไรไม่ค่อยได้นะ
ครับผม
ใช่
จริงๆชื่อทรงชื่อซอยจะมั่วๆมากแต่ร้านนี้จำได้เพราะว่าอร่อยจริงผมจะมาอีกร้านนี้มีลุ้นเลยไม่ใช่ลุ้นหรอกผมว่าโอกาสได้ป้ายร้านเด็ดถนัดแดกสูงมากๆเพราะผมชอบเยอะมาก
เขาจะถามซ้ำมาก อุ้ย
ทุกเมนูดีกว่าชอบหมดเลย อ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่หม่อมถนัดแดกอย่าลืมกดเลยนะ
สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหม่อมถนัดแดกนะคะเผื่อจะได้ไม่เวลามีคลิปใหม่ขึ้นมามันจะเด้งเตือน
อันนี้ก็ต้องกดกระดิ่ง
เอาเหรอ ก็กดติดตามมันก็จะแจ้งเตือนเหมือนกัน
เอา ไม่ติดตามอ่ะต้องกดกระดิ่ง ไม่รู้แม่งอ่ะแล้วแต่มึงเถอะ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ไป
นี่
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก